เราก็จะเริ่มที่หน้าภาพรวม นะครับว่า ในฮาร์ดแวร์ของเราก็คือ Raspberry Pi 4 นะครับ Raspberry Pi 4 เนี่ย นะเราจะใช้ CPU ที่ชื่อว่า BCM 2711 นะข้างในก็คือมี ARM Cortex A เท่าไหร่ครับ A72 นะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด4 core นะครับมี CPU 4 core แต่เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจ ทุก core เพราะว่าแต่ละ core มันเหมือนกันเราเข้าใจแค่ core เดียวก็จบแล้ว โอเคไหมเราเข้าใจแค่ core เดียวก็จบ นะครับและ ในบอร์ดของเรานั้น นะครับ นะก็จะติดตั้ง ซอฟต์แวร์ นะติดตั้งซอฟต์แวร์ ตัวที่เป็น PiOS เวอร์ชันอะไรครับ เวอร์ชัน32 บิต โอเคไหมเป็นเวอร์ชัน32 บิตเท่านั้น นะ และ เมื่อมันบูตขึ้นมาแล้ว นะเจ้าซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในไหนครับ อยู่ในส่วนที่เราเรียกว่า Dynamic RAM โอเคไหม นะซอฟต์แวร์พวกนี้ อยู่ใน Dynamic RAM นะครับ โดยที่การทำงานของ OS เราเรียกว่าอยู่ใน โหมด นะครับอยู่ในโหมดที่เราเรียกว่า kernel mode นะ kernel mode ตัว OS ก็อยู่ในพื้นที่ ที่เรียกว่า kernel space ของใคร ของ DRAM โอเค ผมอาจจะ เผลอไปปิดหน้าจอ นะครับ ตรงนี้ นะ ทำนองเดียวกัน เจ้าแอปพลิเคชัน นะครับก็คือตัวนี้ และ middleware อื่นๆเนี่ย มันก็จะถูก เก็บอยู่ในพื้นที่ DRAM ส่วนที่เราเรียกว่า user space และทำงานในโหมด ของ CPU ที่เราเรียกว่า user mode นะครับ แอปพลิเคชันไปรันใน kernel mode ได้ไหม ไม่ได้ เข้าใจไหมเพราะ kernel mode มันเหมือนเป็น โหมดที่กันเอาไว้สำหรับ OS เท่านั้น นะครับนะเราจึงเรียกเขาว่า user mode โอเคนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น ตัว SD card อยู่ตรงไหน ในรูปนี้ ก็คืออยู่ข้างล่าง นะ SD card อยู่ข้างล่าง นะครับก็จะโหลด นะซอฟต์แวร์ต่างๆเข้าไป ฝากเข้าใจคำว่าฝาก เข้าไปฝากไว้ใน DRAM นะครับ นะเมื่อทำงานเสร็จแล้วคุณต้องสั่งอะไรครับ เลิกใช้งานคุณต้องสั่ง shutdown ใช่ไหม งั้นการที่คุณสั่ง shutdown ก็คือการที่คุณไล่ รายละเอียดต่างๆที่คุณใช้งานเอาไว้ กลับลงไปในไหน คุณ shutdown เนี่ย มันกลับลงไปใน SD card โอเคไหม นะเมื่อคุณบูตลอกต่อไป มันก็เหมือนกับคุณ ทำงานต่อเหมือน save เก็บเอาไว้ นะครับอะไรที่คุณ config เอาไว้มันก็ไม่หายนะครับสิ่งที่แตกต่างระหว่าง SD card กับ DRAM คืออะไรครับ เร็ว ข้อแตกต่างอันดับหนึ่ง อันนี้ ช้า อันนี้ เร็ว ใช่ไหม DRAM เร็วกว่า นะครับ โอเคไหม DRAM เร็วกว่านะ อันนี้ SD card ใหญ่ พื้นที่เยอะ คำว่าใหญ่ก็คือพื้นที่เยอะ นะครับ DRAM ล่ะ พื้นที่ น้อย มีอะไรอีกครับที่เป็นข้อแตกต่าง เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะ ไฮไลท์สำคัญคือ ตัว DRAM ใช้ไฟ ในการทำอะไร ในการเก็บข้อมูล โอเคไหมแต่ SD card ใช้ไฟไหม ไม่เสียบปลั๊ก ข้อมูลหายไหมไม่หายนะครับข้อมูล ไม่หายนะแต่ถ้าคุณดึงมันออกระหว่างที่คุณกำลัง ชัตดาวน์ไฟสีเขียวยังกระพริบอยู่ SD card พังไหม มีโอกาสพัง เข้าใจไหมจ๊ะเพราะช่วงที่มันไฟสีเขียวมันกระพริบมันคือช่วงที่มันกำลังอ่านหรือเขียน SD card นะครับถ้าคุณดึงปลั๊กไฟออกมันมีโอกาสที่จะทำให้เสียได้นะเราเจอทุกปี เข้าใจไหมจ๊ะเราเจอทุกปีนะ อ่ะ นี่คือข้อแตกต่างนั้นคุณเอา SD card ไปเสียบในบอร์ดไหนก็ได้ บอร์ดไหนก็ได้ เพราะอะไร เพราะตัวบอร์ด ไม่ได้เก็บสิ่งที่เป็นงานของคุณ คนที่เก็บคือ SD card ถูกไหมทำนองเดียวกัน ทำนองเดียวกัน ตอนที่คุณซื้อมือถือใหม่ตอนที่คุณซื้อ iPhone iPad หรือ Android เครื่องใหม่ คุณสามารถถ่ายโอนข้อมูลมาได้อย่างรวดเร็วใช่ไหม รวมทั้งแอปต่างๆนั่นก็หมายความว่าอะไร นั่นก็หมายความว่าแอปต่างๆเหล่านั้น config ต่างๆเหล่านั้นข้อมูลต่างๆเหล่านั้น มันถูกเก็บอยู่ในส่วนที่เราเรียกว่า storage นะครับ storage ในงานในวิชาเราก็คือ SD card โอเคไหมแต่บังเอิญ storage ที่อยู่ในโทรศัพท์ของคุณอยู่ในแท็บเล็ตของคุณหรือแม้แต่อยู่ในโน้ตบุ๊กของคุณมันทำไม มันย้ายที่ยากมันถอดออกยาก ใช่ไหมมันไม่ removable ในขณะที่ SD card ของเรามัน removable นะครับมันถอดง่าย ย้ายง่ายเคลื่อนที่ง่าย หายง่ายไหม หายก็ง่ายนะครับ เห็นไหมว่าเราเอาพาย 4เอาไว้เพื่อการศึกษาเท่านั้น โอเคไหมอ่ะคราวนี้ อันนี้คือพวกเรา นะครับ นะ Input ต่างๆที่มันไหลเข้าไป นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนใน ครึ่งเทอมหลังเนี่ย มันเป็นตัวเลขอะไรครับส่วนใหญ่ มันเป็นตัวเลข unsigned integer นะครับมันเป็นตัวเลข unsigned integer นะมันไหลเข้าไป ผ่าน kernel นะครับแล้วก็ทะลุไปยัง แอปของเรา นะครับอันนี้คือแอปของเรา นะการที่คุณ ใช้ Editor การที่คุณเขียนโปรแกรมการที่คุณสั่งงานเปิดเว็บ มันก็คือแอปที่เรากำลังใช้งานอยู่ เข้าใจไหมมันเป็นแอปที่เรากำลังใช้งานอยู่ พอมันไหลเข้าไปปั๊บ มันก็ไปผ่าน logic ต่างๆ ใช่ไหมแล้วมันก็สร้างออกมาเป็น output นะครับแล้วมันทำไมต่อ มันก็ไหลผ่าน kernel ออกมา ไปยัง หน้าจอไปยัง ลำโพงไปยังอะไรต่างๆนะครับตัวเลขส่วนใหญ่ที่เป็น output ก็คือตัวเลขอะไรครับ เหมือนเดิมครับ unsigned integer นะเลขส่วนใหญ่ที่เป็นหน้าจอ output เนี่ยจะเป็น unsigned integer โอเคไหม มันก็เลยเกิด loop ขึ้นมานะครับเกิด loop ขึ้นมา พอจะเห็นภาพไหม ว่าไม่ว่าคุณจะใช้ อะไรนะ Windows ไม่ว่าคุณจะใช้ Mac OS มันก็หลักการเดียวกัน นะครับเพราะ OS มันยึดครองฮาร์ดแวร์หมดแล้ว ทำไมถึงมีโอกาสคุณถึงปล่อยให้มันยึดครอง ก็เพราะว่าคุณไว้ใจ OS ตัวนั้น เข้าใจไหมครับเหมือนที่ อเมริกาสั่งแบน อะไรนะอุปกรณ์ network สั่งแบนโทรศัพท์มือถือของหัวเว่ย ก็เพราะอเมริกาไม่ไว้ใจใคร ไม่ไว้ใจฮาร์ดแวร์ใช่ไหม ไม่ใช่อเมริกาไม่ไว้ใจ OS เข้าใจไหมครับไม่ใช่เพราะฮาร์ดแวร์นะแต่เป็นเพราะ OS ต่างหาก ที่ ประเทศจีนเป็นคนพัฒนา เหมือนที่เราไว้ใจ Windows ใช่ไหมว่า ช่วยมายึดครอง เครื่องของเราหน่อยไว้ใจ Mac OS ใช่ไหมช่วยมายึดครอง เครื่อง MacBook ของเราหน่อยแท็บเล็ตของเราหน่อย เพื่อให้เราใช้งานได้อย่างปลอดภัย โอเคไหมเวลาเราซื้อของออนไลน์ เวลาเราทำโน่นทำนี่เราจะได้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย นะครับนี่ก็คือ ภาพรวมที่ นะพวกคุณ น่าจะมองเห็นและล่าสุดถ้าใครตามข่าว คนที่ซื้อมือถือ ยี่ห้ออะไรนะ Oppo Realme นะครับ นะเขาโดนอะไร เขาติดตั้ง ซอฟต์แวร์มา ใน storage เลย ใช่ไหมติดตั้งแอปไม่ดีเข้ามาเลย นะครับ งั้นพอมีข่าวขึ้นมาเขาก็เลยสั่ง แบนสั่งเอาออก เข้าใจไหมจ๊ะ งั้น ทำนองเดียวกัน ถ้ามันมีแอปไม่ดีอยู่ใน iPhone ของคุณตั้งแต่มาจากโรงงาน ใช่ไหมเหมือนหัวเว่ยที่อเมริกามองว่าหัวเว่ยมีแอปไม่ดี มี OS ไม่ดี เขาก็สั่งแบน โอเคนะ